อายุเลขสามแล้วก็ปาด้วยลูกสอง หรือติดต่อผิดคน จิตวิญญาณแม่มาทันทีนะคะไหนบอกว่าเอามาสวยๆพี่เปิ้ลออกนิดหน่อยก็พอ
จ้าฟินมากแม่
มันนี่ออกมาจาก inner จริงๆเลยนะความเหนียว นุ่มหนึบเลยนะคะ อายุหลักสี่ ลูกหนึ่งแต่เอวยังหลักสองตามแม่มา อ้ายตื่นเช้ามาด้วยความสดใสเลยค่ะวันนี้นะคะเพราะว่าเราจะมาถ่ายทำกับรายการตามแม่มา by ข้าวแสนดีกันนะคะ
แม่ครับ ก่อนครับโอ้โหนี่คือซีนตื่นนอน
เอา
หน้าผม
อยากจะให้เห็นตากล้องข้างหลังว่ามันเยอะขนาดไหนมันก็ต้องตื่นออกมาด้วยความสวยงามแบบนี้นะคะตื่นมาก็คือพร้อมทำงานเลยด้วยความสดใสนะคะคือเขาอยากให้เรามาแชร์เกี่ยวกับวิธีการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพทำอาหารทานที่บ้านง่ายๆด้วยเทคนิคการดูแลสุขภาพเลือกขันเลือกสรรวัสดุว้า ครั้งแรกน้องก็จะงงๆนิดหน่อยขอสคริปต์แม่ดีกว่านี่อ่ะสคริปต์หน่อยนะครั้งแรกแม่จะยังไม่ชินนะคะ
อาจจะ ตอนแรกต้องแนะนำตัวเองก่อนครับ
แนะนำตัวเองชื่อเปิ้ลนะคะก็คืออายุเนี่ยปัจจุบันก็คือสี่สิบ ว้ายในนี้เขาเขียนว่าแม่อายุเลขสามทุกคนไม่ได้โกหกนะอายุเลขสามแล้วก็ปาด้วยลูกสอง หรือติดต่อผิดคน จริงๆแล้วเนี่ยอายุสี่สิบสองนะคะปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนก็อายุสิบเอ็ดขวบแล้วเริ่มโตแล้วนะคะก็เริ่มกลับมามีเวลาดูแลตัวเองของเรานะคะอายุหลักสี่ลูกหนึ่งแต่เอวยังหลักสองใครอยากรู้เคล็ดลับในการดูแลตัวเองของแม่นะคะมาพบกันได้ในรายการตามแม่มา บายข้าวแสนดีกันนะคะ อย่างหุ่นดีล่ะคะก็คือจริงๆต้องตั้งปณิธานก่อนว่าเราจะทำไงให้หุ่นดีมาจากข้างในเพราะว่าถ้าเราผอมแป๊บเดียวเนี่ยหนึ่งเดือนก็คืนแล้วออกกำลังกายยังไงให้หุ่น firm กระชับแล้วก็ดูแลสุขภาพยังไงให้เอวเลขสองแบบนี้นะคะคือเริ่มจากทุกวันเนี่ยหลังตื่นนอนแล้วก็คือจะมาออกกำลังกายทำทุกวันถ้ามีเวลาแต่พยายามทำให้ได้อาทิตย์ละสามวันเป็นอย่างน้อยนะคะ
แล้วปกติดูจากที่ไหนครับ
ปกติเหรอแม่ก็จะสับ search ดูจาก YouTube เพราะว่าที่ผ่านมาเคยแบบไปฟิตเนสอะไรอย่างนี้นะทำได้ไม่นานเลยอ่ะเหมือนกับแบบกว่าจะออกจากบ้านกว่าจะจอดรถเราก็จะแบบออกกำลังกายได้น้อยนอกจากจะดูคนที่เราแบบว่าสนใจแล้วนะคะหลักที่สำคัญที่สองก็คือเราต้องดูเวลาด้วยนะว่าวันนี้เรามีเวลาออกกำลังกายกี่นาทีเราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะแบบตัดกลางคันแล้วแบบเฮ้ยไปแล้วหรอแล้วออกไปเลยอะไรเงี้ยเราต้องมีทั้ง warm up แล้วก็ cool down ให้ได้นะทุกคนเพราะไม่งั้นเราจะปวดกล้ามเนื้อนะคะ
อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการออกกำลังกายครับ
สำหรับคนอื่นแม่ไม่รู้นะแต่สำหรับแม่มันคือแบบชุดนะทุกคนพูดจริงๆว่าชุดเป็น inspiration อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยอ่ะการซื้อชุดมันไม่ใช่การลงทุนที่สิ้นเปลืองนะทุกคนไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบรนด์อะไรก็ได้แต่ว่าขอให้มันมาเป็นชุดแบบสวยๆมีกำลังใจจากภายในนะคะเราจะได้อยากออกกำลังกายกันเนาะวันนี้เราจะมาเริ่มการออกกำลังกายกันเลย
สภาพตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย <laughs> ถ้าจะบอกว่าไม่เหนื่อยมันก็ดูขัดแย้งกับการหายใจถี่ของแม่มากเลยนะไหนบอกว่าเอามาสวยๆพี่เปิ้ลออกนิดหน่อยก็พอนี่เหนื่อยจริงเลยนะเนี่ยกะออกกำลังกายโชว์เขาสวยๆก็คือกลายเป็นแบบจริงจังอะเนาะคนมันเคยออกอยู่ทุกวันจับดัมเบลปุ๊บจิตวิญญาณแม่มาทันทีนะคะนอกจากการออกกำลังกายแล้ววันนี้นะคะเรายังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญต่อการดูแลหุ่นมากๆเลยก็คือการทานอาหารนั่นเองนะคะอย่างแม่เนี่ยถ้าวันไหนที่อยู่บ้านทำอาหารได้เองจะเลือกทำเองทุกครั้งเพราะว่าเราจะสามารถเลือกวัตถุดิบได้แล้วก็กรรมวิธีในการทำว่าเราจะทำยังไงได้ไปที่ร้านบางทีเขาใส่น้ำมันเยอะเราก็ไม่ชอบไงใครอยากรู้ว่าวันนี้แม่จะทำเมนูเด็ดอะไรตามแม่มา ยังอินอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในออฟเลิกเต้นเราอยู่กันในครัวแสนดีนะคะกับอาหารญี่ปุ่น แย่กลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นผูกหัวได้ไหมคะทีมงาน
ทั้งโบทั้งหัวน่าจะเยอะไปหน่อย
Too much ไปเหรอคะ โอเค งั้นเอาแค่โบนี้เก็บไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวญี่ปุ่น แล้วก็แซลมอนเทริยากินะคะ เมนูง่ายๆ แต่ว่าทานได้กันทุกเพศทุกวัยเลยนะ เครื่ององค์ประกอบนะคะ ก็มีไม่เยอะเลยจริงๆ แล้วพวกนี้คือใส่แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หลักๆก็คือมีปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งประโยชน์ของปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีโอเมก้าทรีช่วยบำรุงสมองนะคะ แล้วก็บำรุงคอลลาเจน แล้วก็ช่วยลดระดับไขมันในเส้นเลือดด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นถั่วแระนะคะ อันนี้ถั่วแระเนี่ยก็จะมีโปรตีนสูง คุมน้ำตาล แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ก็มาวางเรียงไว้นอกจากความสวยงาม แล้วก็ทานไปก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เด็กๆทานง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เปิ้ลจะทำสูตรเมนูไข่ม้วนให้ด้วยนะคะสูตรไข่ม้วนแบบรักษาสุขภาพของเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ใช้ไข่ขาวให้เยอะกว่าไข่แดง ไข่แดงใช้แค่ฟองเดียวเหมือนเดิมเลยนะคะว่าทำเมนูไข่อะไรก็ตามจะแบบชอบเพิ่มไข่ขาวมากกว่าไข่แดง ไข่แดงเนี่ยอย่างวัยเราทานแค่วันละหนึ่งฟองก็พอแล้วนะคะ แต่ว่าไข่ขาวเนี่ยทานได้ไม่จำกัดนะคะ ก็เราจะมาเริ่มกันที่การทอดปลาแซลมอนกันก่อนเลยนะ ปลาแซลมอนนะคะก็ต้องทาน้ำมันมะกอกก่อนนะคะ ทาทั้งสองด้านเลย ทาบางๆก็พอนะคะ เพราะว่าเราเลือกใช้กระทะแบบเทฟลอนที่มันไม่ติดกระทะอยู่แล้วนะคะ หนังปลาต้องทานนะทุกคนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่าหนังปลาแซลมอนเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ มีโอเมก้าทรีนะ เราไปลดไขมันอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าไขมันดีอย่างนี้เราต้องทานนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแก่ผิวเหี่ยวไม่สวยนะคะ ก็มาถึงวิธีการผสมซอสเทริยากิกันนะคะ จริงๆเราจะใช้เทริยากิแบบที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยก็ได้ แต่เปิ้ลว่ามันเหนียวข้นเกินไปแล้วมันทำให้ปลาไหม้นะ จากประสบการณ์ที่ทอดมาหลายๆครั้งนะคะ ก็จะมาผสมเจือจางเองนะคะ โดยการใช้ซอสเทริยากิ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า อ่า แล้วก็มิรินนะคะ ใส่มิรินนิดนึง เพราะความอูมามิ นี่อ่ะแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะหมักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราที่เราระหว่างรอให้น้ำซอสซึมเข้าตัวปลาเราจะไปทำไข่ม้วนญี่ปุ่นกันก่อนนะคะโอเคทาทั้งสองด้านเลยนะคะน้ำซอสที่เหลือนะคะก็เอาไว้ราดบนตัวปลาตอนที่เราเสร็จแล้วเนาะต่อไปเราจะมาทำไข่ม้วนญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ ไข่ม้วนนะคะก็ใช้ไข่ขาวสองฟองแล้วก็ไข่ไก่ปกติหนึ่งฟองนะคะใส่มิรินนิดนึงนะคะนี่ก็จะเป็นมิรินสำหรับทำอาหารนะคะอ่าก็จะช่วยเพิ่มความหวานให้กับไข่ของเรานะแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันนะคะ ออกกำลังกายมาก็อยากได้โปรตีนเยอะๆก็จะเน้นไข่ขาวไปเลยทานได้ไม่จำกัดนะคะเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะแนะนำกระทะแบบนี้นะคะทุกคนไปหาซื้อได้เลยนะเพราะว่าอะไรที่เป็นเมนูไข่อะพอทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตัดทานมันจะแบบน่าทานมากดีกว่ากลมๆนะมันจะเท่ากันทุกชิ้นนะคะเดี๋ยวเราก็ทาน้ำมันเหมือนเดิม ตื่นเต้นกับการเทไข่ลงชั้นแรกมากเลยว่าจะสวยไม่สวยมันก็จะอยู่ที่การทอดไข่อย่างนี้เนาะแต่จริงๆชั้นแรกอะถ้ามันยังไม่สวยทุกคนไม่ต้องตกใจนะเพราะว่านึกออกมามันจะเป็นการม้วนไปเรื่อยๆชั้นสุดท้ายต้องสวยที่สุดนะอ่ะร้อนแล้วแม่จะลงแล้วนะ เห็นไหมก็จะเป็นแบบไข่ขาวเยอะแหละแต่ว่าอร่อยอ่ะเสริมโปรตีนเริ่มเห็นแววไข่ม้วนไหม โอเคอ่ะแล้วก็เติมไปอีกเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะหมดเนาะ อ่ะแล้วก็ม้วนกลับมาแบบนี้ชั้นนี้แหละที่มันจะเป็นชั้นแห่งความ ผักชีโรยหน้าของเรา เห็นไหมทุกคนมันก็จะดูแบบ ไข่นุ่มฟูเย้สำเร็จ ทีมงานบอกใช้ไข่ไปแปดฟองแล้วค่ะต่อไปเรามาดูที่ปลานะคะที่เราหมักซอสเทริยากิเอาไว้พอสมควรแล้วโอเค อ่า ปลามีความเด้งฟูมากสดเลยนะทุกคน นี่นะคะเราก็จะรอระยะเวลาประมาณหนึ่งเนาะยังไม่พลิกบ่อยๆนะคะเดี๋ยวไม่สวยเฮ้ยเนี่ยกรอบเห็นไหมทุกคนอย่าทิ้งหนังปลาแซลมอนเด็ดขาดเลยนะอ่ะพอพลิกด้านหนังนะคะแล้วก็เป็นด้านนี้เนาะแล้วก็อีกสักพักหนึ่งไม่นานมากเสร็จแล้วค่ะต่อไปก็จะมาเป็นขั้นตอนของการจัดจานแล้วก็ทำไข่ม้วนกันนะคะอ่าวันนี้นะคะส่วนผสมสำคัญก็คือข้าวญี่ปุ่นแสนดีค่ะโอ้โห หุงขึ้นหม้อนะคะทุกคนนี่มีความเหนียว นุ่มหนึบเลยนะคะอุ้ยข้าวเขาดีมากเลยนะทุกคนจะบอก เสร็จแล้วค่ะเมนูข้าวญี่ปุ่นแสนดีแซลมอนเทริยากิแล้วก็ไข่ม้วน high protein กันนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะคะว่าอร่อยเด็ดแค่ไหนตามแม่มา
หน้าฟินมากแม่
อันนี้ออกมาจาก inner จริงๆเลยนะข้าวเขาแบบดีดีดีข้าวแสนดีนะคะข้าวญี่ปุ่นอร่อยมากๆเลยทุกคนอยากให้ลองอ่ะ ทีมงานบอกก็อยากลองมากแล้ว ขออีกสักสามคำได้ไหม
เดี๋ยวต้องจบแล้วนะ
จบก็ได้นะอยากจะไปนั่งกินอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนเมนูนี้นะคะทุกคนอยากแนะนำให้ทุกคนทำตามกันนะเพราะมันทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยนะคะข้าวญี่ปุ่นแสนดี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 นะคะแล้วก็ไข่ม้วนญี่ปุ่นนะคะทำง่ายมากๆไฮโปรตีนด้วยนะคะไงก็ฝากทุกคนติดตามรายการตามแม่มา by แสนดีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกดไว้ทุกๆช่องทางเลยนะคะเพราะว่าเรามีข้อมูลดีๆมานำเสนอให้กับทุกๆคนนะคะในทุกๆ อี พี นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย